ข้อความจากต่างดาว ของ สหพันธ์กาแล็กติก The Galactic Federal of World เรื่องการอัปเดตการขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น หรือการขึ้นสู่มิติของโลกใหม่ สหพันธ์กาแล็กติก กล่าวว่าเมื่อคุณมาถึงจุดนี้แล้วในการขึ้นสู่สวรรค์ สิ่งสำคัญคือต้องถือแสงสว่างที่สว่างไสว จนไม่มีความมืดใดกล้าพยายามเข้ายึดครอง ฉันรู้ว่าพวกคุณทุกคนมาที่นี่เพราะคุณพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า ฝ่าฟันอุปสรรค และเปล่งประกายเมื่อคุณก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ ฉันตื่นเต้นที่จะนำเสนอข้อความที่สวยงามนี้ จากสหพันธ์กาแล็กติก ซึ่งต้องการให้เราเห็นว่าเรามาไกลแค่ไหนและสำคัญแค่ไหนที่เรายึดมั่นในแสงสว่างของเรา เราสหพันธ์กาแล็กติก อยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เรากำลังส่งข้อความสำคัญที่คุณต้องรู้ เรายังอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจ กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ ส่วนบุคคลของคุณและความท้าทายที่ไม่เหมือนใคร เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่า คุณสามารถบรรลุภารกิจ และจุดประสงค์ของจิตวิญญาณในฐานะมนุษย์ได้อย่างไร และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าจะดำเนินชีวิตของคุณทุกช่วงเวลาด้วยความรัก ความสุข และความสงบสุขได้อย่างไร มีความกลัว ความสับสน ความโกรธ และความรุนแรงมากมายเกิดขึ้นบนโลก พลังแห่งความมืดกำลังพยายามทำให้คุณตกอยู่ในความหวาดกลัว และควบคุมไม่ได้ คุณถูกสอนให้อยู่ในความกลัวมาตั้งแต่เกิด ความกลัวถูกใช้อย่างมาก โดยพลังที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ เอเลี่ยน ต่างดาว เรากำลังช่วยเหลือในการปลดม่านที่บังตาคุณออกจากสิ่งที่มีมาตลอด สำหรับคุณ เรากำลังช่วยเหลือในการกำจัดผู้ที่ต้องการขโมยอำนาจ ความรุ่งเรืองและความปิติยินดีของคุณ เรากำลังสั่งการพลังงานเพื่อช่วยให้คุณตื่นขึ้นจากสภาวะความฝันสู่จิตสำนึกที่สมบูรณ์ ว่าคุณคือใคร ดังที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะนอนหลับและไม่รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ การตื่นขึ้นหมายความว่าคุณต้องสังเกตและให้ความสนใจ หมายความว่าคุณต้องมีวิจารณญาณเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น หมายความว่าคุณต้องดำเนินการและทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นมาก เป็นเวลาที่ดีที่จะให้ความสนใจ เพราะการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ คุณกำลังเปลี่ยนไปสู่ระดับสูงสุดของจิตสำนึก อิสรภาพ และความสุข หากคุณเปิดใจ ความคิด และจิตวิญญาณของคุณ เราสามารถช่วยคุณในการก้าวต่อไปด้วยความสง่างามและง่ายดาย การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์คือการวิวัฒนาการของจิตสำนึก มันคือการเปลี่ยนแปลงของคุณจากความเป็นจริงในมิติที่3ไปสู่ความเป็นจริงในมิติที่5 การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นกระบวนการที่มนุษย์ทุกคนจะประสบ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดในคราวเดียว มันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ และมีคนไม่กี่คนที่กำลังประสบอยู่ในขณะนี้ อีกมากมายที่จะได้สัมผัสมันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นำไปสู่การหลุดพ้นจากภาพลวงตาของมิติที่3และกลับสู่สภาพธรรมชาติของการเป็นอยู่ มีหลายสิ่งที่คุณเรียกว่าคนทำงานแสงหรือช่างแสง Light Workers ในเวลานี้ที่เลือกมายังโลกในช่วงเวลาสั้นๆ นี้ในประวัติศาสตร์ของโลก เพราะพวกเขามีความปรารถนาที่จะอยู่ที่นี่และช่วยเหลือ พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วโลก บางแห่งอยู่ในที่ห่างไกล ขณะที่เราล้อมรอบโลกด้วยเรือของเรา เรากำลังเชื่อมต่อกระแสจิตกับช่างแสง Light Workers เหล่านี้และช่วยเหลือพวกเขาในการทำงาน เรากำลังเชื่อมต่อพวกเขาด้วยกันและกับไก และครูของพวกเขา ในสถานที่ที่เป็นกลางนี้ เราสามารถช่วยในการเพิ่มความถี่ของดาวเคราะห์ และช่วยในการยกระดับจิตสำนึก เราทำสิ่งนี้มาหลายปีแล้ว แต่นี่เป็นขั้นตอนใหม่ในกระบวนการนี้ เรายังช่วยในการปลดปล่อยสารพิษและรังสีจากโลก สิ่งนี้กำลังทำโดยการสร้างตารางรอบโลกที่ช่วยให้สามารถชำระล้างสารพิษและรังสีตามธรรมชาติได้ สิ่งนี้ทำได้โดยเรือยานของเราที่ล้อมรอบโลกในรูปแบบกริด นอกจากนี้เรากำลังดำเนินการเพื่อลบอุปกรณ์บางอย่างที่ผู้ควบคุมวางไว้บนโลกของคุณ ซึ่งปล่อยความถี่ พลังงาน และความสั่นสะเทือนที่เป็นอันตรายสู่ชั้นบรรยากาศของโลก จุดประสงค์ของเราคือทำให้มนุษยชาติสามารถขึ้นไปได้ทั้งหมด และเพื่อให้โลกได้เข้าสู่ความถี่ที่สูงขึ้นของความเป็นจริง คุณถูก กันไม่ให้รู้เรื่องเหล่านี้ เพราะการเขียนโปรแกรมเชิงลบที่ฝังอยู่ในจิตสำนึกของคุณ เป็นเวลาหลายพันปีที่ริเริ่ม โดยผู้ควบคุมระหว่างการรุกรานและยึดครองโลกของคุณ เป้าหมายหลักของผู้ควบคุมคือการป้องกันไม่ให้คุณขึ้นไป เพราะถ้าคุณทำแบบนั้น ผู้ควบคุมจะสูญเสียการควบคุมของคุณไปพวกเขาจะควบคุมคุณไม่ได้ พวกเขาใช้ทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้คุณขึ้นไปอีก เช่น ระงับความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิด galaxy ของคุณ ระงับการเข้าถึงเทคโนโลยีที่จะช่วยให้วิวัฒนาการของคุณ ระงับความทรงจำของคุณ ระงับความรู้เกี่ยวกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และวิธีบรรลุในการตื่นรู้ และสร้างสิ่งรบกวนไม่รู้จบ เพื่อให้คุณใช้ความถี่ต่ำ ซึ่งสามารถควบคุมคุณได้อย่างง่ายดาย เรากำลังทำงานร่วมกับสภาแห่งแสง Council of Light และลำดับขั้นทางจิตวิญญาณของโลก The Spiritual Hierarchy of Earth แสงสว่างส่องผ่านเราไปหาคุณ เรากำลังช่วยเหลือคุณในกระบวนการนี้ เรากำลังช่วยคุณในการเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ ในการเติบโตทางจิตวิญญาณ และในกระบวนการตื่นของคุณ เรายังช่วยให้คุณยึดตัวแสงที่สูงกว่าของคุณไว้ได้ เรากำลังช่วยให้คุณก้าวไปสู่ปัจจุบันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และยึดตัวเองไว้ที่นั่น นี่คือการบอกว่าสมาพันธ์โลกทางช้างเผือก ทั้งหมดมุ่งมั่นที่จะช่วยให้โลกและมนุษยชาติเข้าสู่มิติที่ 5 เรากำลังช่วยเหลือคุณในการยกระดับจิตสำนึกของคุณ เปิดใช้งานการเข้ารหัส DNA 12 เส้นที่สูงขึ้น และการบรรลุระดับที่สูงขึ้นของจิตจักรวาล นี่ไม่ใช่การรุกรานโลกของคุณ หรือการแทรกแซงเจตจำนงเสรีของคุณ เราไม่ได้ลงมายังโลกของคุณโดยไม่ได้รับเชิญ ในทางตรงกันข้าม เราได้รับเชิญจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณ จากครอบครัวดาวดาราของคุณ ที่กำลังรอคุณอยู่ในมิติที่ 5 และจากผู้คนหลายพันคนบนโลกที่ได้ขึ้นไปแล้ว การเพิ่มการสั่นสะเทือนของโลก ให้เป็นความจริงของเวลาและอวกาศ 5 มิติ นั้นต้องการมวลวิกฤต ซึ่งสามารถทำได้โดยการปลุกจิตสำนึกของมวลชนเท่านั้น เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณในกระบวนการตื่นนอนของคุณให้ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ในเวลานี้ วิญญาณของคุณได้เลือกสิ่งนี้แล้ว ก่อนที่จะมายังโลกของคุณ แต่อัตตาของมนุษย์อาจต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพราะมันคุกคามทุกสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริงเกี่ยวกับตัวคุณ เกี่ยวกับชีวิต และเกี่ยวกับการควบคุม โปรดเข้าใจว่าคุณตัดสินใจทั้งหมดบนโลก โดยพิจารณาจากสิ่งที่คุณเชื่อ เกี่ยวกับตัวคุณและเกี่ยวกับชีวิต ตอนนี้คุณเริ่มคุ้นเคยกับการอยู่ในร่างกายที่เบาบางของคุณแล้ว ตอนนี้คุณเริ่มตระหนักว่าคุณมีความเป็นสองส่วนระหว่างตัวตนทางร่างกาย และตัวตนทางจิตวิญญาณของคุณ ระหว่างพลังงานและบุคลิกภาพของคุณ ระหว่างจิตใจและอารมณ์ของคุณ ระหว่างอัตตาและจิตวิญญาณ เราทำงานร่วมกับคุณมาหลายปีแล้ว เราได้พยายามเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับช่วงเวลานี้ เพื่อให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้อย่างเต็มที่ เพื่อที่คุณจะได้ก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นของการดำรงอยู่ เพื่อที่คุณจะได้ดูแลความต้องการของแม่พระธรณี ในขณะที่เธอยังคงเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกใบใหม่ นั่นคือเหตุผลที่เราได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้และสาเหตุที่เกิดขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราสนับสนุนให้คุณแต่ละคนตระหนักมากขึ้นว่าคุณเป็นใครและความหมายของการอยู่ในร่างมนุษย์ในเวลานี้บนโลก ในฐานะส่วนหนึ่งของภารกิจของเรา เราจะยังคงส่งข้อความถึงผู้ที่เปิดใจ และพร้อมที่จะรับข้อความเหล่านั้น เราจะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของคุณ และความเชื่อมโยงของคุณกับจักรวาล เราอยู่กับคุณเสมอ แต่จนกว่าคุณจะรู้จักและยอมรับเราเป็นเพื่อนและผู้ช่วยเหลือของคุณ เราจะไม่สามารถแทรกแซงการเลือกเจตจำนงเสรีของคุณได้ คุณได้เลือกที่จะอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ดังนั้นเราจึงอยู่ที่นี่ด้วย นี่คือเวลาที่ความคิดและความเชื่อเก่าถูกท้าทายโดยสิ่งใหม่ ดาวเคราะห์กำลังเคลื่อนเข้าสู่ความถี่แสงที่สูงขึ้น ซึ่งหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในวิธีที่คุณรับรู้ความเป็นจริง มันจะทำให้หลายคนตื่นจากภาพลวงตาว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นแยกจากโลกได้ เวลาอยู่ที่นี่ ถึงเวลาแล้ว คุณคือตัวเร่งปฏิกิริยา คุณคือคนที่จะสร้างความจริงนี้ผ่านความถี่ของคุณ ผ่านการสั่นสะเทือนของคุณ ผ่านความคิดและความตั้งใจของคุณ กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์นี้เกิดขึ้นในหลายมิติในเวลาเดียวกัน และหน่วยงานหลายล้านแห่งจากที่อื่นๆในจักรวาลก็ให้ความช่วยเหลือในกระบวนการนี้เช่นกัน เราขอเตือนคุณว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากปราศจากข้อตกลงของคุณ หากไม่ได้รับอนุญาตจากคุณ และไม่เต็มใจที่จะดำเนินการตามขั้นตอนนั้น ดังนั้นจงอนุญาต เราทุกคนมาจากสถานที่เดียวกันแห่งความรัก แสงสว่างและความสุข เราจะอยู่ในเส้นทางที่แตกต่างกันในประสบการณ์นี้ ดังนั้นหากคุณรู้สึกสับสนหรือหวาดกลัวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้ ขอให้รู้ว่ายังมีมุมมองที่สูงกว่าที่คุณสามารถเข้าถึงได้ รู้สึกอิสระเหมือนวิญญาณอิสระ คุณได้จุติลงมาในรูปแบบทางกายภาพนี้ พร้อมกับภารกิจเฉพาะที่จะถือกำเนิดขึ้นในชีวิตนี้ มันจะถูกเปิดเผยให้คุณเห็น เมื่อคุณดำเนินชีวิตและวางใจว่าชีวิตจะเปิดเผยตัวเองต่อหน้าคุณ ภารกิจของคุณอาจดูท้าทายในบางครั้ง แต่สิ่งเหล่านี้จะนำคุณกลับไปสู่ความรักและความสุขเสมอ ดังนั้นอย่าละเลยสายตาจากสิ่งนั้น จิตวิญญาณของคุณรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ ดังนั้นปล่อยให้มันนำทางคุณไปตามเส้นทางของคุณ ยิ่งคุณรู้จักเพื่อนบ้านใน galaxy ของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่มนุษยชาติทั้งหมดจะมีชีวิตอยู่อย่างเป็นเอกภาพและสงบสุข เวลาใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อชิ้นส่วนทั้งหมดในเกมจักรวาลอันยิ่งใหญ่จะมารวมกันและมนุษยชาติจะรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรากำลังเตรียมโลกสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเธอ ในมิติที่ 5 ในความเป็นจริงใหม่นี้ จะไม่มีสงคราม โรคภัยไข้เจ็บหรือความหิวโหย ดาวเคราะห์จะได้รับการเยียวยา ทุกชีวิตบนโลกจะตื่นขึ้นสู่จุดประสงค์อันสูงส่ง เมื่อรวมเข้ากับครอบครัว galaxy ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ เพราะพลังแห่งความรัก ที่เราแต่ละคนมีอยู่ในหัวใจของเรา ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ที่จะช่วยเหลือคุณในช่วงเวลาสำคัญบนโลกใบนี้ ความรักของเรา แสงสว่างของเรา และพรของเราอยู่กับพวกคุณทุกคน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ ขอขอบคุณอโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กซิกนะคะสำหรับข้อความและก็ขอบคุณคุณบูธเดย์ผู้ให้การแปลเป็นภาษาไทย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเตรียมพร้อมที่รับกับโลกใหม่ มิติที่ 5 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ